สวัสดีพี่น้องป้องปาย เราก็มาตามแนวของเฮา สำบายดีบ่ มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดพระราชา ข้อยก็บ่ได้ไปทำงาน ขอบคุณพระราชา ที่ประเทศฮอนแลนด์ ที่ให้ข้าเจ้าได้หยุดการหยุดงาน วันหยุดค่ะ คือเก่าล่ะ บ่ให้น้อยหน้า ไม่ให้น้อยหน้าใคร ไม่มีใครน้อยหน้า Xin chào allemaal. Ga de stad met mij? ไปบ่ไปบ่ ไปก็ตามมา Ga je mee? Ga jij mee? De stad lopen. Kijken mensen. Biertje drinken. Hoe gaat het met jou allemaal? Hoe gaat het met jou?
I don't know what you want.
What you want?
Let's have a bit of fun till I downfall.
เนี่ย เสียงเพลงมาแต่ทางใดเนี่ย
My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.
มาเด้อมา เด้อมา เด้ อเพิ่นว่า วันนี้เราก็โท นสี เบิ่งแต่ตาข่อยนี่
My love.
ตาก็สีส้ม เสื้อก็สีส้ม เข้ากับเทรนด์เทศกาล Orange สีสันสีส้ม
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do.
You want to cry
Sugar, there's a reason
เพลงอีหยังเดี๋ยวนี้
why we lose.
ไปวอร์มเครื่องก่อนออกนอกบ้าน ผู้ใดเห็นข่อยก็ทักข่อยแหน่เด้อ นี่ล่ะชุดข่อยสิไปนอกบ้าน ชุดข่อยจะไปนอกบ้าน เจอกันก็ทักทายมั่งนะคะ เขาเจ้าไปแล้ว เจ้าปั่นจักรยานไปแล้ว ข่อยก็สิปั่นจักรยานไปคือกัน จักรยาน ปั่นไปปั่นไปเรื่อยๆ
I don't know what you want.
I don't know what you want. Why you don't know what you want?
If you feel like I do right now.
เปิดเพลงก็บ่เข้ากับเจ้าของ
On the run to the
I don't know what I want. I don't know what I will,
wanna try, but you
will. I want to cry.
There's a reason why we lose.
ตาสวยนะคะ ตาสวย ตาธรรมชาติ นี่คือวันที่เราไม่ได้ทำงาน เราก็จะแปลงร่าง เป็นแม่มดมั่ง เป็นซุปเปอร์แมนมั่ง ถ้าวันไหนเราไปทำงานเราก็เซอร์เซอร์ไปเลย เราไม่ต้องให้ใครรู้ว่าเราเป็นใคร พูดแล้ว
Sugar, there's a reason why we lose.
ทำไมไม่ใส่ชุดส้มทั้งตัว มันหนาว มีแสงแดดแต่ว่า 10 องศา หนาว เจอกันนะคะ เจอกันที่นู่นล่ะ ในตัวเมือง ไปละ บ๊ายบาย พ้อข่อยแล้วก็ทักข่อยนั่นล่ะ
Only one.